เพลิดเพลินวัฒนธรรม สืบสานอัตลักษณ์พื้นถิ่น มาร่วมสัมผัสมนต์เสน่ห์แห่งวัฒนธรรมอันดีงาม เพื่อสืบสานมรดกไทยสู่สากล Water Festival 2023 เทศกาลวิถีน้ำ วิถีไทย ครั้งที่ 8
เชิญชวน ให้ คนรุ่นใหม่ๆเนี่ยได้เข้ามาร่วมในเทศกาลประเพณีอย่างดีงาม เพื่อส่งเสริมในเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อมนะครับเรื่องของการพัฒนาสร้างมูลค่าและคุณค่าให้กับชุมชน แล้วก็ให้ประโยชน์ทางเศรษฐกิจเนี่ยตกกับชุมชน แล้วก็พื้นที่ที่เราจัดงานกิจกรรมที่เราจัดเนี่ยก็จะสอดคล้องนะครับคือสบายทั้งกายสบายทั้งใจนะครับเพราะเรามีเรื่องของกิจกรรมด้านสิริมงคลนะครับซึ่งสามารถที่จะมารับน้ำพระพุทธมนต์นะครับมาสักการะพระพุทธรูปสำคัญ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยการเดินทางของเราซึ่งอยู่ในท่าน้ำต่างๆ ถ้าในกรุงเทพนี่ก็คือ 11 ท่าน้ำเนี่ยซึ่งท่านสามารถนั่งได้ฟรีนะครับ นอกจากกรุงเทพแล้วเนี่ยนะครับเราก็ยังมีพื้นที่ที่จัดนะครับอีก 3 ภาคก็คือภาคเหนือมีที่เชียงใหม่กับลำพูนนะครับแล้วก็ที่อีสานมีที่ขอนแก่นกับอุดร ภาคใต้เรามีที่ภูเก็ตครับท่านอยู่ที่จังหวัดไหนนะครับก็ขอเชิญนะครับไปเที่ยวงาน Water Festival นะครับก็เป็นสนุกอย่างดีงามก้าวข้ามปีใหม่ไทยนะครับ
เต็มอิ่มกับมหกรรมความสุขและความสนุกอย่างดีงาม ก้าวข้ามปีใหม่ไทย
สงกรานต์ปีนี้นะคะ หนูอยากขอเชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมงาน Water Festival เทศกาลวิถีน้ำวิถีไทย มาร่วมกันอุดหนุนการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนกันนะคะ
ไทยเบฟ ร่วมอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยอย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด มหาชน